ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบและที่สำคัญก็คือให้รัฐบาลได้รับทราบนะครับในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ผมก็ยืนดูอยู่เมื่อกี้นะครับว่าตกลงแล้ว คุณฮอสลีกับคุณเกียรตินี่ใครหล่อกว่ากัน ความจริงผมบอกว่าคุณฮอสลี เสียสละมากนะครับเพราะว่า ถ้าผมสีนี้ไปอยู่พรรคเพื่อไทยได้เป็นหัวหน้าพรรคไปแล้วนะครับ รู้สมาคมไหนที่แกจะไปเป็นนายก แต่ว่าผมรับรองได้ครับ คนที่ทำงานอยู่ในรัฐบาลขณะนี้เนี่ย แม้แต่คนที่บอกว่าเป็นคนใต้ ไม่ได้ผ่านกระบวนการการเข้าหาประชาชนอย่างคุณฮอซาลีหรือใครต่อใครที่คลุกคลีอยู่กับพื้นที่ครับที่จริงคุณณัฐวุฒิลงเลือกตั้งมาสองครั้งแล้วที่นครศรีธรรมราชสองครั้งสองพรรคแพ้ทั้งสองครั้ง แพ้ทั้งสองครั้งแล้วก็ไปอยู่ในบัญชีรายชื่อไปอยู่ในอะไรต่างๆของพรรคเพื่อไทยพรรคพลังประชาชน เพราะฉะนั้น ผมก็บอกว่านี่แหละครับเป็นสิ่งที่ น่ากังวล
เออสองสอง
และที่สำคัญก็คือว่า เขาไม่ค่อยเหมือนเรานะครับ
ไม่ไม่ไม่
เวลาเราไปเป็นรัฐบาลเนี่ย
ไม่หัวโถงนะ
พื้นที่ไหนเรารู้ว่าเรามีผู้แทนน้อยเนี่ย
ไม่หัว เป็นเป็น
เราไม่เคยทอดทิ้ง
ปั๊ม อ่ามอเตอร์อยู่
เราก็พยายามหาวิธีการในการลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
เวลา
รัฐบาลประชาธิปัตย์ไม่ว่าจะเป็นท่านนายกชวนไม่ว่าจะเป็นผมนี่
ไม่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 รวดเดียว
เราถือว่าเราเป็นรัฐบาลของคนทั้งประเทศ แต่วันนี้มีหลายเรื่องที่รัฐบาลแสดงอาการลังเล ว่าจะมาดูซึ่งไม่เคยปล่อยให้ดีเซลเกินสามสิบบาท
ไม่ครับ
มีคนบอกด้วยซ้ำว่าปลายปีนี้อาจจะได้เห็นดีเซลที่สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปดบาทด้วยซ้ำ
มันสามารถเป็นรุ่นโบราณ นี่มันไม่ใช่มันว่าตามตัว
เบนซินก็ขึ้นนะครับจากเดิมที่เคยลด
นะ
แล้ว
เออ
เชื่อไหมครับ รัฐบาลยังกล้าพูดด้วยว่าปีหน้า อาจจะ ให้ขึ้นราคาแก๊สหุงต้ม ถ้าขึ้นแล้วก็ลอยตัวนะครับได้ซื้อ ผมว่าถังหนึ่งนี่แพงขึ้นเป็นเท่าตัว ประชาธิปัตย์ไม่เคยยอมนะครับในเรื่องของการที่จะไปปล่อยให้ราคาแก๊สหุงต้มขึ้นเดือดร้อนพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นนึกภาพกันแล้วกันครับว่า ของมันจะถูกลงได้อย่างไร ถ้าแก๊สก็แพง น้ำมันก็แพง นะครับและรัฐบาลก็ยังบอกว่าจะมีการขึ้นไปเรื่อยๆต่างหากแล้วก็โฆษณาเกินจริงว่าเงินเดือนขึ้นค่าแรงขึ้นทุกคนก็ขึ้นราคากันหมดของก็แพงพี่น้องประชาชนก็เดือดร้อน บางเรื่องเราอุตส่าห์ สานต่อนโยบายของเขาด้วยนะครับ แต่ปรับปรุงให้ดีขึ้นเช่นนโยบายไฟฟรี ของเราก็ดูแล้วว่าใครใช้ไฟน้อยคนยากคนจนเก้าสิบหน่วยไม่เกินเก้าสิบหน่วยให้ใช้ฟรี แล้วเราก็มาแก้ปัญหาว่าเดิม ต้องเอาเงินภาษีไปจ่ายการไฟฟ้าเราก็เปลี่ยนใหม่ว่าให้คนใช้ไฟเยอะๆเป็นคนจ่ายเงินให้กับคนใช้ไฟน้อยๆตามหลักความเป็นธรรมผมก็เป็นคนปรับไว้ให้แต่รัฐบาลนี้ก็พูดไม่ชัด ว่าตกลงจะทำโครงการอะไรอย่างไรเพราะว่าดูเหมือนอยากทำโครงการใหญ่ๆแล้วตอนนี้ทุกอย่างอ้างน้ำท่วมหมด จะไปกู้เงินมาเยอะๆมากองไว้ทำผิดรัฐธรรมนูญเราก็ยื่นตีความไป สิ่งที่ผมอยากจะย้ำก็คือว่าที่ผมพูด
ครับมาทีหลังนะครับที่ยึดเนี่ยถามก็มีทีหลังนะครับมีทีหลัง
หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ อย่างท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ปรบมือเป็นกำลังใจให้ผู้แทนของท่าน เขาจะเป็นหน้าตาเขาจะเป็นศักดิ์ศรีเขาจะเป็นเกียรติยศเขาจะเป็นคนทำงานเขาจะเป็นอนาคตของละงูของสตูล แต่ทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็ขึ้นอยู่กับ การสนับสนุนของพี่น้องที่จะได้เมตตาและร่วมกันทำงานต่อสู้ต่อไป ผมเชื่อพี่น้อง
ก็ได้ถามดิฉันว่าคุณอรนงค์วันจันทร์ที่หกว่างไหมดิฉันก็เอะใจถามว่ามีอะไรเหรอคะกลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้งไหมคะ อยากเห็นอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปไหมคะปรบมือดังๆค่ะ
แล้วก็หน้าตาคล้ายๆกันนะครับแล้วก็ผมสีคล้ายๆกันด้วยนะฮะแต่ท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับในอดีตรัฐบาลที่ผ่านมาเป็นประธานใน ประธานคณะ
แต่ที่แน่ๆคนยืนฝั่งนี้หล่อกว่า จำง่ายๆครับคนที่หล่อกว่าคือเกียรติสิทธีอมร
พี่น้องชาวประชาธิปัตย์ ที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ ผมและก็คณะสส ซึ่งได้พบปะกับพี่น้องไปหลายท่าน ก็ได้มา ตามคำเชิญของท่านสสฮอสลีนะครับ ซึ่งวันนี้นอกจากที่มาร่วมในการประชุมของสาขาพรรคนะครับเมื่อเช้าก็ได้มีการพบปะ ครูนักเรียนนะครับแล้วก็ช่วงบ่าย ก็จะไป ร่วมในงานพิธีพระราชทานเพลิงศพพระครูนะครับที่ วัดกาลง ก็อยากจะเรียนกับพี่น้องนะครับว่า ดีใจที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมพี่น้องที่นี่ทุกคน แล้วก็มาเพื่อถือโอกาสขอบคุณที่ได้ให้การสนับสนุนคุณฮอสลีนะครับเป็นผู้แทน พรรคประชาธิปัตย์ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา หลายคนก็ได้พูดถึง ท่านสสไป